และนี่คือร้านอาหารเช้าที่ขึ้นฟีดบ่อยมากๆวันนี้ฟิล์มต้องถอดแท็ดๆมาลองให้รู้จะดูว่าอร่อยจริงหรือเปล่าอะไรยังไงฟิล์มจะร่ายให้ฟังมาวันนี้อยู่กันที่ร้านชู่ฟิล์มลองดูดูแต่ละเมนูคือน่ากินสุดๆ
จนวัน อยาก จะมี ฟิล์ม ที่
ตัวเมนูแรกสุดคลาสสิกโจ๊กหมูรวมจัดมาครบหมูซีอิ๊วหมูบัวลอยและไข่ลวกโจ๊กเนียนนุ่มหอมซีอิ๊วคลุกเข้ากันอร่อยไม่ต้องปรุงเมนูไข่กระทะที่ยอดฮิตตลอดกาลยังเลือกท็อปปิ้งได้อีก
ที่ ตัว หรือ และเรา
สาม อย่างซอสเจาะไข่ลาวาน่ากินมากๆต้องห้ามพลาดคือสั่งซุปไข่มาซดด้วยอีกหนึ่งซุปหอมไข่นุ่มละมุนเพิ่งหยุดเพราะข้าวผัดอเมริกันจานเนี้ยมันอัดแน่นมาแบบท่วมจานครบทุกองค์ประกอบและสุดจะชอบเพราะว่าอร่อยจะไม่ปล่อยผ่านกับไข่ม้วนหมูรวนซีอิ๊วนุ่มแบบอยากจะเอามาหนุนและกินเปล่าๆได้เลยไม่ต้องพึ่งซอสถ้ามอดเพื่อนเกลขนมปังกระเทียมกับปังข้าวโพดชีสคืออีกคู่ที่น่าสนใจว่าว่าไปทำไมอาหารเช้าต้องมีขนมจีบเถอะไม่ต้องไปคิดเยอะสั่งมาร้านนี้อร่อยดื่มกาแฟเขาคั่วเองชาไทยสุดเข้มข้นเลมอนเนดก็สดชื่นแบบตาตื่นในวันทำงานที่เร่งรีบไม่ต้องกลัวช้าเพราะว่าเราโทรมาสั่งไว้ได้เลยใครจะเดลิเวอรี่เขาก็มีนะเช้าคือมื้อที่สำคัญดังนั้นชู่คืออีกหนึ่งร้านที่ทำให้อิ่มอร่อยตั้งแต่มื้อแรก
ราด แต่ที่ ตัว แต่อย่า แต่ก็ยัง แล้ว ทุกชั้น และ แต่จะ แต่เอา เครื่อง ส่วน หรือว่า เพราะอาหาร พิกัด
ร้านมุมตึกซอยปั๊มไก่ชนมอหาดใหญ่เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงบ่ายโมงนะ
ร้าน